ค่ะวันนี้กุงพามาดูบ้านเช่านะคะ ที่ซอยนราธิวาส 13 ค่ะ หลังนี้นะคะจะอยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัยเทคนิคกรุงเทพนะคะ โอเค ที่นี่เหมาะสำหรับจะรีโนเวทเป็นร้านอาหารเลยค่ะ ด้านหน้าจอดรถได้ทั้งแถบเลยนะคะ โอเค นี่คือบอกเลยค่ะว่าสภาพนี้นะคะต้องรีโนเวทใหม่ทั้งหมดนะคะ แต่ที่สำคัญคือราคาค่อนข้างดีเลยค่ะ อยู่ที่ 39,000 บาทต่อเดือนเท่านั้นเองนะคะ โอเค นี่หลังคานะคะ พื้นต้องทำใหม่หมดเลยนะคะ ใครสนใจติดต่อกุงได้เลยนะคะ โอเค ตอนนี้เรามาดูโซนที่เป็นห้องน้ำกันค่ะ ตรงนี้เป็นห้องน้ำนะคะ อ่างล้างหน้านะคะ ห้องน้ำ โอเค ตอนนี้เราขึ้นมาที่ชั้น 2 แล้วค่ะ ชั้น 2 ด้านบนนะคะ ก็จะมีอยู่ประมาณมีอยู่ 3 ห้องค่ะ โอเค ด้านซ้ายมือนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำเลยค่ะ ห้องน้ำนะคะ ต้องรีโนเวทใหม่ทั้งหมด ด้านหน้าตรงนี้จะเป็นห้องที่ค่อนข้างกว้าง อ๋อ ไม่ใช่ 3 สิ 4 ห้องเลยนะคะ อันนี้คือห้องที่ 2 ระเบียงนะคะ โอเค เดี๋ยวไปดูต่อกันเลยค่ะ ถ้าขึ้นมาจากด้านบันไดนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นห้องที่ 3 และห้องที่ 4 ค่ะ ใครสนใจติดต่อกุงได้เลยนะคะ ที่ Kung Grandland Property ค่ะ